สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกทำความรู้จักกับบุคคลที่น่าสนใจท่านหนึ่งนะครับ หลายคนในพื้นที่ปัตตานีอาจจะคุ้นเคยชื่อท่านดีอยู่แล้ว ผศ.ดร.วรวิทย์ บารู
ค่ะ
ว่าเส้นทางชีวิตประสบการณ์ต่างๆของท่านเนี่ย ทั้งเรื่องเรียน เรื่องทำงาน เรื่องงานสังคม หรือแม้แต่การเมือง มันประกอบสร้างตัวตนของท่านยังไง แล้วมันอาจจะส่งผลต่อเอ่อความนิยม หรือความไว้วางใจในฐานะผู้แทนของชาวปัตตานีได้บ้างไหม ประมาณนั้นครับ
น่าสนใจค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับ คือประสบการณ์ด้านการบริหารองค์กร
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัย ไปจนถึงสหกรณ์โรงเรียน หรือแม้กระทั่งสโมสรฟุตบอล การเข้าไปบริหารองค์กรที่ต่างกันขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรครับเนี่ย
ความหลากหลายตรงนี้มันน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่จำนวนตำแหน่งนะ แต่คือประเภทขององค์กรที่ท่านเข้าไปบริหาร มันครอบคลุมมิติสำคัญสำคัญของชีวิตคนในปัตตานีหลายด้านมากเลย ลองดูนะคะ หนึ่ง. ระดับอุดมศึกษาวิชาการ รองอธิการบดีมอ ปัตตานี ผอสถาบันสมุทรรัฐ กรรมการสภาฟาตอนี อันนี้คือบริหารเรื่องการศึกษาขั้นสูง กำหนดทิศทางนโยบายพัฒนาคน สอง. เศรษฐกิจฐานรากชุมชน ประธานเครือข่ายสหกรณ์อิสลาม แล้วก็ประธานสหกรณ์อิสลามอิบนูอัฟฟาน อันนี้คือเข้าไปคลุกคลีเรื่องปากท้อง การเงิน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ซึ่งสหกรณ์อิสลามนี่สำคัญมากในพื้นที่ สาม. การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประธานมูลนิธิ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอิบนูอัฟฟาน อันนี้ก็ลงไปดูแลเรื่องการศึกษาตั้งแต่รากฐานเลย สร้างคนรุ่นต่อไป สี่. กิจกรรมสังคม สันทนาการ ประธานสโมสรฟุตบอลปัตตานี เอฟ ซี ฟุตบอลนี่เป็นกีฬายอดฮิต เป็นศูนย์รวมใจคนเยอะมาก การบริหารสโมสรก็คือบริหารความคาดหวัง สร้างความผูกพันในชุมชน
พอแจกแจงแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่บริหารในห้องแอร์ แต่มันคือการเข้าไปมีส่วนร่วมในเกือบทุกมิติของสังคมปัตตานีเลย
ใช่ค่ะ แล้วการบริหารองค์กรที่หลากหลายขนาดเนี้ย มันก็บอกถึงทักษะการจัดการที่ต้องปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของแต่ละที่นะคะ ต้องทำงานกับคนหลายกลุ่ม หลายระดับ ต้องเข้าใจปัญหาความต้องการที่ต่างกันไป ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ ประสบการณ์เหล่านี้มันสร้างเครือข่าย แล้วก็การยอมรับในวงกว้างมากๆ การที่สามารถเข้าไปนั่งบริหารในองค์กรที่หลากหลายแบบนี้ได้ แสดงว่าต้องได้รับความไว้วางใจจากคนในแวดวงต่างๆ เครือข่ายและความไว้วางใจพวกนี้แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นฐานสำคัญในการสร้างความนิยม การสนับสนุนทางการเมืองได้
แล้วประสบการณ์ตรงๆในทางการเมืองล่ะครับ ท่านก็มีตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะชัดเจนเลย
ท่านไม่ใช่หน้าใหม่ในสนามการเมืองเลย เคยเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือสวจังหวัดปัตตานีมาแล้วด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่สวธรรมดาธรรมดา แต่ยังมีบทบาทสำคัญในคณะกรรมาธิการหรือกมธหลายชุดมาก ทั้งเป็นประธานกมธวิสามัญศึกษาการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลปัตตานี รองประธานกมธการต่างประเทศ รองประธานกมธติดตามงบประมาณ แล้วก็รองประธานกมธวิสามัญศึกษาการแก้ปัญหาภาคใต้
ประสบการณ์เหล่านี้มันแสดงให้เห็นถึงความคุ้นเคยกับระบบการเมือง การทำงานในสภา การผลักดันนโยบาย การเจรจาต่อรอง แล้วก็การทำความเข้าใจปัญหาที่ซับซ้อนในระดับใหญ่ ซึ่งทักษะและความเข้าใจพวกนี้จำเป็นมาก ๆสำหรับคนที่จะทำหน้าที่เป็นปากเสียง เป็นผู้แทนให้ประชาชนในสภา มันคือการเชื่อมโยงความต้องการระดับท้องถิ่น เข้ากับกลไกตัดสินใจระดับชาตินั่นเองค่ะ
ชัดเจนมากครับ พอไล่เรียงมาทั้งหมดเลยตั้งแต่พื้นฐานการศึกษาที่เน้นเข้าใจภาษา สังคมเพื่อนบ้าน ประสบการณ์ทำงานที่ผสมผสานวิชาการกับการสร้างสันติสุข ประสบการณ์บริหารที่ลงลึกในหลายมิติของชุมชนปัตตานี ไปจนถึงประสบการณ์การเมืองที่จับต้องประเด็นสำคัญของพื้นที่ มันดูเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะเอ่อสมบูรณ์รอบด้านมากๆเลยนะครับ
การ ผสมผสานที่ว่านี่แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความน่าเชื่อถือ ความนิยมในฐานะผู้แทน เพราะมันทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่รู้ลึกเรื่องท้องถิ่น เข้าใจปัญหาปากท้อง ความต้องการชุมชน และรู้ทางในการทำงานการเมืองระดับชาติ เพื่อจะผลักดันสิ่งเหล่านั้นให้เป็นจริงได้ มันเป็นส่วนผสมที่เอ่อค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะตอบโจทย์ความคาดหวังของคนในพื้นที่ ที่ต้องการผู้แทนที่เป็นได้ทั้งคนในที่เข้าใจพวกเขา และคนนอกที่สู้เพื่อพวกเขาในเวทีใหญ่ได้
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ ขอบคุณมากครับ